ในเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่เตรียมสัมภาระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ก็ได้นำทางพาพระหนึ่งเดินทางออกจากวัดด้วยการเดินเท้าไปเรื่อยๆในทันที โดยเส้นทางที่พระทั้งสองรูปได้เลือกเดินทางนั้น มันไม่ใช่เส้นทางสัญจรทั่วไปตามปกติที่คนทั่วไปเลือกใช้ แต่หลวงปู่ได้พาพระหนึ่งเดินทางตัดผ่านป่าไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่หลวงปู่นั้นได้เคยใช้ออกเดินทางธุดงค์ไปทางภาคอีสานมาก่อน พระทั้งสองรูปเดินทางรอนแรมอยู่ในป่าประมาณ3 วัน โดยที่ค่ำที่ไหน พวกท่านทั้งสองก็ปักกลดนอนพักอยู่ในป่าจุดนั้น ซึ่งในวันที่3นี้ หลวงปู่ได้บอกว่าน่าจะเข้าสู่เขตภาคอีสานแล้ว แต่หลวงปู่นั้นก็ไม่ได้บอกกับพระหนึ่งว่าณจุดนี้คือจังหวัดอะไร เมื่อเดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงในช่วงเวลาเย็น หลวงปู่จึงได้หาทำเลเหมาะๆในการปักกลดตามปกติ แต่ในระหว่างที่พระทั้งสองรูปกำลังจัดแจงปักกลดอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่างเดินแหวกดงหญ้าไกลเข้ามาเรื่อยๆ